ท่านผู้ชมวันนี้จะพามาเยี่ยมยายฮัง โคกหนองนาธนาคารน้ำ3 ไร่หวัดดีจ้าคุณยาย
จ้า
ป่ะพาหลวงพ่อไปดูสิ
จ้า
นี่เป็นศูนย์เป็นลูกศิษย์ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์รุ่น 12 ใช่ไหมจ๊ะ
จ้า
โอ้ท่านผู้ชมครับ ดูคุณยาย ดูสิครับ
เอารุ่นแรกแล้วโมเฮาไปก่อนเฮาไปก่อน
เนี่ยเห็นไหมครับ
รุ่นแรกนะเฮาไปก่อน
ปลูกกล้วยแล้วก็ไม้สัก
ไปก่อน
โอ้ครับครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้เราพาท่านผู้ชมไปเยี่ยม ยายหัง ยายหังนามสกุลอะไรจ๊ะ
ยั่งยืนจ้า
ยั่งยืนยายหังยั่งยืนครับท่านผู้ชม โครงการของเธอพัฒนาชุมชน3 ไร่ครับ เดี๋ยวเราไปดูซิยายหังทำได้ดีแค่ไหนครับท่านผู้ชม196หมู่อะไรแม่
หมู่15
หมู่15โอ้ยคฤหาสน์ยายหัง อยู่เฝ้าสวนดูท่านผู้ชมครับ น่ารักมากเลยคฤหาสน์ยายหัง
ผมว่าเขาเรียกว่าเจ็ดคฤหาสน์จะสิละ
ครับ
ตาแดดก็นั่งชมวิวเนี่ย
โอ้คุณยายอยู่สมถะสบายสบาย
ไม่ล่ำหลาย
ว้าว
โอ้ยหยาเนาะตาเทียได้หยาวะ
โอ้โหเย็นสบายดี
หมู่เขาเกี่ยวเลยเจ้าของ
โอ้
อะไรบอกไผ
สุดยอดเลยครับท่านผู้ชม เนี่ยเดี๋ยวเราเดินไปดู
แต่พอดีหมู่มิตาคำมีอะคำมีมาขอเลย
แต่พอดีมา
เพราะอันนี้น้ำเปิดเส้นนะ
อุ๊บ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 โอ้โหครับ เนี่ย
ธรรมชาติ
นี่ปีแรกใช่ไหมยาย
อ่ะปีแรกจ้ะ
ปีแรกโอ้ท่านผู้ชมครับ
ใส่
สุดยอดครับ
เยี่ยมค่ะ
ลึกอ๋อ
มาพังเลยดิ
ลึกจน
ครับ
หัวหน้ากันพัดเรามาเห็นเราอู้
ลึกมาก ลึกมาก เนี่ยครับ ธนาคารน้ำนะครับ
หลายเนาะ ความก็ได้
มันมีต้นไม้จ้ะมันมีต้นไม้เลย
ครับเพิ่มต้นไม้ครับ
บริเวณนอกจ้ะข้างในมันบ่ไข่มีจ้ะแต่ว่าไม้มันบ่พอ
โอ้กล้าไม้ไม่พอ
จ้า
โอ้ครับ
บ่มีงบจื้อนำค่ะ
ตีเออแม่นี่แยกเด้อแยกครับ โอ้ยคุณยายดูสิเอาแหวกดูสินี่นี่นี่หลุมพอเพียงจริง ๆ มีต้นอะไรบ้างอยู่ข้างๆต้นกล้วยยางนาหนึ่งยางนาไม้แดง
ไม้แดง
ยางนาไม้แดง อันนี้สองมายางนากับไม้แดง
มัน
เออมันตายไปบ่
มันตาย
เสียโตครับท่านผู้ชม รับรอง
ทั้งคุณก็สิทั้งคุณก็สิได้ครับ
ครับ
นี่มาทาง
สวยมากครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับของยาย ยายหัง ยายหังนามสกุล ยั่งยืน รับรองยั่งยืนแน่ครับ ดูสิว้าว มีไผ่มีนาโคกหนองนาครับท่านผู้ชม ดูสิมีกล้วยแล้วเริ่มมีกล้วยกินแล้วครับ เห็นนะกล้วยอือฮะ สุดยอดครับท่านผู้ชมครับ ข้าวก็สวยงาม อันนู้นก็ใช่ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
คลองไส้ไก่ไปนู่น
แม่น อ้อมนู่น อ้อมนู่น
บ่อโน้นใช่ไหมครับ
บ่อนู้นใช่ ของคนละเจ้า
อ๋อ แต่โครงการเดียวกันใช่ไหม
จ้า
โครงการ 1 ปีพอดี
นี่น้องเขาเพิ่งจะปลูกปีนี้ เขาเพิ่งปลูกปีนี้
โอ้ ครับ ครับ นี่ท่านผู้ชม โครงการเรานี่ 1 ปีใช่ไหมพ่อ
จ้า จ้า ได้ 1 ปี
นี่ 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 ยายหังยั่งยืนกับอะไรครับ
นายเสายั่งยืนครับ
นายเสายั่งยืน ใครเอ่ย
ผัวครับ
สามี ผัว <laughs> คักอีหลีเลยพ่อเฒ่า สุดยอดเลยครับ นี่เห็นบ่ อุ้ย ครับ ครับ นี่แหละ มีกิน มีอยู่ มีใช้ พ่อแม่พี่น้องครับ ค่อยๆเป็น รับรองเลยครับ เห็นบ่ ขนุนบักมี่
โอ้ย มันตายหลาย
ไม้พะยูงครับพ่อ เพราะว่าเราขุดถึงหน้าแล้งเนาะ ครับ แล้วเราปลูกตอนหน้าแล้ง ได้ไม้มาทางหน้าแล้งใช่ไหมครับ
จ้ะ
นี่แหละ ไม่เป็นไร ครับ ใช้ได้เลยลุงผล ดูดิครับนี่ ท่านผู้ชมดูสิ เนี่ย ไม้แดงคู่กับกล้วย ยางนา พะยูง โอ้โห สุดยอดเลยเนี่ย ปลูกแบบศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์เลย ว้าว ยายหัง ลุงแสง
ลุงเสา
ลุงเสายั่งยืน ท่านผู้ชมครับ น่ารักมากเลย ดูสิครับ เออ เห็นนะฮะ นี่ 1 ปีครับ ที่
เอามาแต่จากเป็นนี้แดงมาลงนี่นะ เอาไปแต่จากเป็นนี้แดง
ครับ ท่านผู้ชมดูสิครับ นี่ปีเดียว ข้าวก็งามครับ ข้าวก็ไม่ต้องใช้สารเคมีครับ โอ้ย ตรงนี้ปลูกอะไรพ่อ ตรงเนี้ย ข้าวกับปลา
ข้าวกับปลา
ครับ
ตัวนี้เป็นปลาตะเพียน
ดูสิ กล้วยพ่อ กล้วยนะ เพิ่มได้นะครับ กล้วย เนี่ย เห็นไหม ขุดหน่อ เอ้ย สุดยอดครับ
โอ้ย หมดแล้วเนี่ย มันตายเลย
ลุงผลเห็นไหมครับ หินอุ้มน้ำ เห็นไหม สีน้ำตาล เห็นไหมพ่อ หินอุ้มน้ำ เห็นไหมครับ นี่หิน ภาษาอังกฤษคือหินอะควิเฟอร์นะครับ
ตัวนี้เป็นหิน
ใช่ หินอุ้มน้ำครับ อีสานบ้านเฮาเอิ้นว่า หินตับหมู หินตับเป็ด นี่แล้วแต่สิเอิ้น เห็นบ่ครับท่านผู้ชม ดังนั้นบ่อนี้นะครับ จะไม่มีวันแล้งอีกต่อไป
โอ้ย เฮ็ดจะได้บ่แล้ง
ครับ รับรองไม่แล้งเด็ดขาดพ่อ
ใจก็บ่เบิด
ครับ ทำยังไงก็ไม่หมด เพราะน้ำมันซึมไปอยู่ใต้ดินแล้วครับ
ครับ
เขาเรียกว่าธนาคารน้ำครับ สุดยอดเลย วันนี้ท่านประธานสภา
บ่อนี่ก็เลิก
ลุงผลพามาเยี่ยมชมเครือข่ายลูกข่าย Khok Nong Na ธนาคารน้ำของอำเภอรัตนบุรีของเราครับท่านผู้ชม มาแล้ว นี่นี่นี่ โอ้ย ไหน อู้ ว้าว ท่านผู้ชม นี่เห็นไหมนี่ เครือแรกใช่ไหมยายฮัง สุกคาเครือ ป๊าด ท่านผู้ชม ดินใหม่ครับ บ่งามปานใด แต่ก็ โอ้ย นี่ของสุกคาเครือครับ มันไม่ธรรมดานะ โอ้โห ครับ ธรรมดาครับ
ซ้ำนี่แหละ ครับ ฟังกับฟัง
ครับ โคกหนองนาธนาคารน้ำ ยายฮังโมเดล โคกหนองนาธนาคารน้ำยายฮัง วันนี้เราพามาเยี่ยม
บ่บกหนองน้ำอยู่
โคกหนองนา นายเสายายฮังยั่งยืนโมเดล
ครับ
คักบ่พ่อ
ครับ
ดีใจบ่
โอ้ย ดีใจจังอีหลีล่ะ เพิ่นมาเฮ็ดให้นี่ โอ้ ขอบคุณเพิ่นหลายๆ ยังว่า
ครับ
แต่กี้มันก็แห้งๆ แห้งแล้ง บาดมีน้ำมีหยังได้ใช้ โอ้ยเข้าท่าอยู่บาดนี้
ดีใจ บ่เสียดายเนาะพ่อเนาะ ที่ดินเนาะ
คงสิบ่เสียดายหรอก ป่านนี้ล่ะ มันมีได้ผลประโยชน์แล้ว
ครับ แม่นพ่อ โอ้ อ่อนซ้อน อยากบอกฝากไปคนที่ยังบ่ทันตัดสินใจเฮ็ด
อยากบอกฝากพี่น้องเด้อ หลายๆ ผู้หลายๆ คนเด้อครับ ให้มาเฮ็ดแบบนี้ล่ะ อาศัยว่ามันสิดีต่อไปครับ นาหลงก็ดีครับ นาโนนก็ดีครับ มันน้ำเฮามันได้ใช้ตลอด
นั่น เห็นบ่
ชาติไปเลยล่ะนี่
มีความสุขบ่พ่อ
โอ้ มีความสุขแล้ว ได้เฮ็ดอยู่จังซี่ก็กินไข่อิหยังก็บ่อึดบ่อยาก พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ
น่ะ เทิงปลาเทิงหยังเนาะปีเดียวหนึ่งพ่อ
เทิงปลา ปีเดียวหนึ่ง
พูนเห็นบ่นี่ ไม้พะยูง โอ้ ไม้พะยูงแล้วไม้ประดู่กิ่งอ่อนพูนนะพ่อ ท่านผู้ชม นี่เห็นบ่ครับ โอ้ย นายเสายั่งยืน นายยายฮังเป็นจังใดยาย เจ้าว่าเป็นจังใด มีความสุขบ่
มีความสุขจ้า ดีมากๆ
ดีหลาย
จ้า
ใส่ว่าคนมันคือบ่อยากเสียนา
เอ้า สร้างเขาแล้ว
เรื่องของหมู่เพิ่น
เออ แล้วของเพิ่น ของไผของมัน
มาเพิ่นมาเห็นแล้วเพิ่นว่า โอ้ ได้ดีครับ
โอ้ย เสียดายคักว่าติ
ครับ
บัดยาม เสียดายครับ ตอนนี้พิสูจน์แล้วเนาะพ่อเนาะว่ามัน
พิสูจน์แล้ว
คักอีหลีเนี่ย
คักอีหลี
ครับ โอ้
เฮาสิปลูกแม่งก็ได้ สิปลูกผักปลูกหญ้าปลูกหยังก็ได้
แม่น
เมื่อในคูมันนี่
นั่นเห็นบ่ล่ะบัดนี้
บ่อึดแต่หม่องสิเฮ็ดเอาน้ำก็มีได้ตัก
ตลอดปีเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย ตลอดปี
โอ้ย ไป ไป พามาย่างเบิ่งแหน่พ่อ ไป ไป
ครับ
ท่านผู้ชมและ โอ้ย นี่เห็นบ่ ได้เห็นกับตา ชื่นชมครับ ความดีงามของเพิ่น อ่อนซ้อนพูน บ่อึดบ่อยากครับ พูน พูนครับ โอ้ย บ่อึดบ่อยากครับ ครับ นี่ มาพ่อ มา เฮามาถ่ายทั้งพี้พ่อ มาอยู่ป้ายมา โอ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน เดี๋ยวเฮาสิได้ไปแปลงอื่นนำพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ ครับ แปลงอื่นก็อยากให้ไปเบิ่งไปถ่ายไปโชว์ เพิ่นว่า มีดีมีอวดมีโชว์ โอ้ย พ่อเบิ่งติล่ะ โอ้ย เบิ่ง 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 อ่อนซ้อน
โอ้ แนวว่าอยู่
โอ้ย อ่อนซ้อน
งาม มีแต่ต้นงามๆ อยู่ดอก
ครับ
กล้วยนั่น
เห็นบ่ล่ะ
เออ แต่ว่าพอได้อยู่ได้กิน ไม้ก็ใหญ่
แม่นพ่อ เบิ่งยางนา ไม้พะยูง
มีหมด
โอ้ย ครับ
ไล่พันธุ์ใหม่มาหน่อยนะ หน่อยยางครับ
ครับ บ่เป็นหยังพ่อ หาซื้อมาเพิ่มเติมเอา ยังทันอยู่เด้อพ่อเด้อ
ทันอยู่
ครับ ปลูกมาแทรกลงไปในข้างกล้วยเด้อ
แม่นั่นมาปลูกนะ ไม้
ไม้หยัง
ไม้สักนะ
เออ เอาไปหาไป หาไม้ซอกไม้สักมา
หลาย เอาซื้อมาให้ตั้งแต่กรุงเทพฯ
นั่น นั่น นั่นครับ
ผมว่าสิปลูก
นี่ โอ้ ท่านผู้ชม
แถวทางนอก
สุดยอดเลยครับ ท่านผู้ชม โอ้ อ่อนซ้อน เพิ่นก็ดีใจ ข้าน้อยก็ดีใจหลายครับ เพราะว่าผู้เฒ่าผู้แก่บางคนนี่ โอ้ย เสียดายนา บ่อยากสิเฮ็ดขุดโคกหนองนา ผีบ้าบ่พวกโต เพิ่นว่ามื้อนี้ได้พิสูจน์ล่ะ
พิสูจน์แท้ๆ
พิสูจน์แท้ๆ ว่ามีความสุขเนาะ พ่อนายกผลประธาน พี่แสงมา น่ะ โอ้ย นี่ถ่ายกับป่า ครับ เห็นบ่ครับ
มีแต่น้ำแห้งเด้อ
นี่ เห็นบ่ น้ำมีแต่แห้งเนาะ
มีแต่หญ้า
บัดนี้มีแต่น้ำ มีความสุข
มีความ
ชุ่มชื่น โอ้ย อ่อนซ้อน
อยากกินปลาก็ได้กิน อยากกินกบก็ได้กิน
นั่นครับ ท่านผู้ชมเอ้ย เอาพ่อขอบคุณกรมพัฒนาชุมชนให้แน่ ขอบคุณท่านอธิบดีสุทธิพงษ์ จุลเจริญ ทุกคน โอ้ เต็มที่ครับ
ครับ ผมเองก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านอธิบดีนะครับ
แล้วก็ผู้มีพระคุณของพวกเราเนาะ ทุกคน
ทุกท่านนะครับ ที่ส่งโครงการนี้มาให้นะครับ ในโครงการ Khok Nong Na Ground Water bank นะครับ ถือว่าเป็น
ถือว่า
สิ่งที่ดีที่สุด
สิ่งที่ดีอย่างดีหลอเลยล่ะ ขอขอบคุณเพิ่นหลายๆ เพิ่นที่มาเฮ็ด
แล้วก็ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ที่สุดของประเทศไทยนะครับ เราต้องช่วยกันผลักดันโครงการนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับลูกหลาน ส่งต่อให้กับลูกหลานของเรา เพราะว่ามันมีประโยชน์หลายทุกด้านเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นด้านเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค
กรุงเทพฯ เชียงใหม่เขามาเห็นนี่เขาว่า โอ้ แล้วก็เป็นน่าอยู่น่าเซาเนาะ เขาว่า โอ้ เข้าท่า เขาว่า
สิ่งที่พัฒนาให้เรานี่อยู่รอดปลอดภัย
ชุ่มเย็น
ในโอกาสข้างหน้านะครับ ตัวนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านอธิบดีเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ส่งเสริมโคกหนองนามาให้กับชุมชนในตำบลหนองบัวบาน อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ได้สืบสานแล้วก็ส่งต่อให้กับลูกหลานต่อไปนะครับ ขอบคุณมาก
สาธุ สาธุ ขอบคุณคุณพ่อทุกคนนะ วันนี้ท่านผู้ชมครับ หลวงพ่อสังคมพามาให้เห็นกับตา เฮาเอิ้นว่าเห็นตำตาเนาะ ก็ต้องขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ตั้งแต่นู่นเลย พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ สถาบันพระมหากษัตริย์ที่เยียวยารักษาลูกหลานชุมชนแผ่นดินไทยด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ขอบคุณท่านสุทธิพงษ์ จุลเจริญ ท่านอาจารย์ ดร. วิวัฒน์ สัญญกำธร และเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติ ท่านอาจารย์พิเชษฐ์ โสวชสกุลครับ อาจารย์นาจากลาดกระบัง ตลอดทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านทุกคนครับ วันนี้ทุกคนขออนุโมทนา สาธุ ภูมิใจมากครับ ว่าเสียดายวันนี้มีเวลาน้อยครับท่านผู้ชม อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นไปพลางๆ ครับ งดงามมากครับ นั่น เท่าไหร่นะแม่
จ้ะ
โอ้
นะ เสียไปมื้อนี้ 10 ปีนะแม่นะ
เอาไป
สุรินทร์
โคกหนองสุรินทร์ โอ้
จ้า
ครับ
ไปโชว์ที่สุรินทร์
สุดยอด กี่หวีนะ 10 หวีโอ้ย
จ้า
อ่อนซ้อนพูนนู่นๆ ครับ เออ ครับ สุดยอด นี่ครับ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นตาอ่อนซ้อน ใหม่ๆก็ใจหายใจคว่ำแม่นบ่ยาย
จ้า จ้า
ย่านว่ามันบ่งาม
แม่น
ไปๆมาๆพี่น้องเอ้ยครับ นี่ต้องขอบคุณหลายๆ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ให้โคกหนองนา ธนาคารน้ำสุรินทร์ของเฮาครับ เกิดผลสำเร็จ ผลสำเร็จทุกประการ มื้อนี้อาตมาภาพพระอาจารย์ด็อกเตอร์สังคม ขอกราบลาพ่อแม่พี่น้องเพียงเท่านี้ ดังนั้นถ้าท่านใดที่คิดว่าดิสเครดิต หรือว่ายังไม่มั่นใจว่าโคกหนองนามันดีอย่างไรนะครับ ก็ขอร้องว่าอย่าเพิ่งไปดิสเครดิตนะครับ If you're not good enough to understanding about โคกหนองนา or sufficiency economy, please don't be hesitate to call me, okay? ดังนั้นท่านใดที่สนใจเรื่องโคกหนองนา และถ้ายังไม่เข้าใจอยากจะเรียนรู้เรื่องโคกหนองนาให้มากกว่านี้นะครับ โปรดกรุณาคอลหรือโทรมาหาหลวงพ่อดร.สังคมได้ที่ 089 574 2528 นะครับ จะพิสูจน์ให้เห็นว่าโคกหนองนาธนาคารน้ำโมเดลมันได้ผลจริงๆนะครับ เกิดความร่มรื่นชุ่มชื้นร่มเย็นนะ ทำให้แผ่นดินไทยของเรามั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนได้อย่างแน่นอน ขอทุกท่านทุกคนจงมีความสุขความเจริญ ขอเจริญพร